แปดหกแปด ศูนย์เก้าห้าแปดหกแปด รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า
เจ็ดพันคนดู
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปค่ะจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
ทุกคน
เฮียใส่คอนเสิร์ตก้อนแล
ต่อไปจะอ่าน
้ว
ทุกคน
ทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกนะคะ รางวัลที่หนึ่ง
รอบนี้ต้องบอกว่า
ศูนย์เก้าห้าแปดหกเจ็ดศูนย์เก้าห้าแปดหกเจ็ด
รอบนี้ต้องบอกว่าขอโทษคุณผู้ชมทุกท่าน
รางวัลข้าง
นะคะต้องบอกว่าขอโทษคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะอุ้แต่ว่าเลขเลขทูบสลับเมื่อคืนนี้มาเนาะเลขทูบมาแบบ
อืมไม่ได้ซื้อไว้ซ้ำ
ทูบมาเมื่อคืนทูบมานะคะ เต็มเต็มเลยเต็มเต็มคืออะไรอ่ะสนุกค่ะนะคะ ทุกคนพร้อมไหม ฝากกดติดตามหน่อยทุกคนค่ะเดี๋ยวรอบหน้าแก้ตัวแก้มือกันใหม่นะคะคุณผู้ชมนะคะ ห้าพันเจ็ดร้อย คนดูผ่านช่องทาง TikTok นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยรักอาจารย์เสมอนะคะ
แต่ล่าสุดคือเฮียใส่คอปเตอร์แล้วนี่
คอปเตอร์เธอต้องเบาๆนะอย่างก็ตามแต่
เออ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะ
ทุกคนค่ะ
เออ
ทุกคนค่ะ อย่างนี้ค่ะ วันนี้ในฐานะที่หนึ่งไม่มีหนึ่งไม่มาขอรับผิดชอบต่อสังคม ขอรับผิดชอบต่อสังคมด้วยการโดนปลาร้า
เออ
แล้วแล้วในวันนี้ก็มาถึงนะคะวันที่ วันที่ท้ากับคุณผู้ชมไปว่าปลาร้านะคะ ขอโทษอ่าแฟนคลับในรายการลอตเตอรี่พลัสด้วยขออ่าแล้วก็ขอโทษกับแฟนคลับของอาจารย์ไอติมด้วยนะคะที่รอบนี้คือพะโลรอบนี้คือพลาดไปนะคะสำหรับเลขหนึ่งนะคะแต่เราได้ท้ากันไปแล้วนะคะว่าถ้าเลขหนึ่งไม่มาเราโดนปลาร้านะคะ กดแชร์หน่อย กดแชร์ให้ด้วยทุกคนค่ะ โอเคนะรอบหน้าติดตามกันใหม่นะคะ
ทุกอย่างมันได้เป็นกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะ ไปทั่วไปที่อีกแล้ว
ปลาร้าเป็นตอนๆนะคะ สำหรับรอบนี้นะคะก็ต้องบอกว่าอ่าขอโทษทุกคนนะคะแล้วก็รอบหน้าไม่เข็ดไม่หลาบแก้ตัวแก้มือกันใหม่นะคะสำหรับหนึ่งกันยายนนะคะเดี๋ยวเราจะปล่อยพร้อมกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติแต่คอนเทนต์ของเรา challenge ของเราเราต้องรับผิดชอบต่อสังคม ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้เห็น moment นี้ภาพนี้นะคะเออไม่โกรธค่ะนะคะรักค่ะรักนะคะพี่น้อยอ้าวขอบคุณมากค่ะนะคะ รอบหน้าเราเราต้อง ฮะ <laughs> กูบอกแล้วเลขมันดังเลขมันดังกูบอกแล้วนะคะเอาโอเคทุกคนค่ะล่ำลาไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวนัดปล่อยวันไหนเดี๋ยวเรามาเจอกันมาว่ากันนะคะทั้งขำทั้งสงสารใช่ไหมอ้า
พี่จะอ้วกเอ้ย
<laughs>
ต้องให้เป็น
เอียงนี่เอีย
เราเย็นๆโอเคทุกคนไปแล้วไปแล้วนะฮะขออ่ะคอปเตอร์
ปลาร้าปลากระดีนะโอ้ปลาร้ามาหมอคางดำนะได้ชิบหายหมดแล้ว
ป้าบอกดำ
โอ้ยสิฮะ
โอเค